ความแค้นใจ มันฝังจมเสียยิ่งกว่าคมขวานจาม จะขอมุ่งหน้า สู่สนาม จะขอลาความขมขื่น มันคิดมารอก เราเล่น หรือเห็นแล้วเป็น ตลก อายแสนอายอึกโอยอก ชีวิตฉันโชคไม่ชื่อ
ยืนมัวทำเฉยอยู่ช้า ก็เห็นแน่ว่า ไม่ให้ ตอนไปก็อับตอนกลับก็อาย อายแต่อายคนอื่น
เราต้องรุกไล่ออกไปตามล่าในเมื่อมันมา หมิ่นเรา จะปล่อยไว้หรือไรเอายังไงกันเล่าไม่อยากให้ท่านเฝ้าทนฝืน ไอ้รามิทอนอีนาตยา จะไปทวงแท้ข้า กลับคืน ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ ถ้าเป็นเวลาเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมา ข้าโรคนารายณ์ไม่เคยลืม ความแค้นในครั้งนั้นกษัตริย์เทพทัตเทพทอง ยังฝังใจเข้ามาตลอด โดยการเขียนสุพรสารตรา เชิญข้าโรคนารายณ์ไปทำการประลองฝีมือ หากการประลองฝีมือในครั้งนั้นใครมีชัยชนะ ก็จะได้นาตยา มาเป็นคู่ครอง แต่ข้าก็หารู้ไหม ว่าตัวยืนในครั้งนั้นคือหญิงนาตยา
เออ
ฝีมือของข้า
ฝ่าบาทรับรางวัลด้วย
เดี๋ยวรอ
ซ้ายมือ
เวลาสักครู่ครับ
ขอบคุณมากครับมีรางวัลให้กับเพจดอกดิน วันนี้ท่านผู้ชมมาชมกันเยอะเลย
ครับ
แต่ทำไมแม่กูไม่มาวะเนี่ยป่านนี้แล้วเนี่ย
ขอบคุณครับ
ไปดูลิงอยู่ ไม่ดูกูซะแล้ว
ขอบคุณเวลานี้ครับขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจครับ
ขอบคุณมากครับ ครับผม
ในสายตา หากว่าข้า ไม่ได้เห็นแล้วก็ นาตยาจะมองข้ามไม่ได้ ฝีมือของข้าสู้นางไม่ได้ข้ายอมรับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่มันขัดสายตาข้า ไอ้รามินทรน่ะเหรอ จะมีชัยเหนือนาตยา เป็นไปไม่ได้ การกระทำในครั้งนี้เปรียบเสมือนมวยล้มต้มคนดู
ขอเดชะฝ่าบาทนาตยามีฝีมือก็จริงอยู่นะพี่ค่ะแต่ที่จริงแล้วนาตยาเนี่ยคือผู้หญิงแต่รามินทรเป็นผู้ชายยังไงฝีมือผู้หญิงก็สู้ผู้ชายไม่ได้อยู่แล้วฝ่าบาทก็คิดว่าการต่อสู้ในครั้งนี้มันใสสะอาดอยู่แล้วพี่ค่ะ
จริงไม่จริง
ขอเดชะพระองค์ท่าน กระหม่อมคิดว่าตอน นี้เป็นโอกาสดี ทหารหาทุกคน ก็พร้อมแล้ว ที่จะร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับพระองค์นะพระเจ้าค่ะ
ดี ในเมื่อทุกคนพร้อม วันนี้กูโลกนารายณ์ จะยกกองทัพ บุกเข้าสู่ไทยเหนือ กูจะไปชิงตัวนาตยา และตัดหัวไอ้รามิทน
จะดีเหรอพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เชิญเสด็จเลยพระเจ้า
เออ เออ โลกวันนี้โลกละลาย หมายพิฆาต ได้โอกาสหนึ่งปี ดีทีใหม่ สั่งเคลื่อนทัพนำพัน ไม่หวั่นใจ บุกไทยเหนือเชื้อไทย ไอ้มินทร
พระเทพพระเทพทอง มันคอยท่า มังเดชาเต็มร้อย มีถอยทอน
สุรเดชนี้ก่อน อายขอต่อก่อน บุกนครไทยเหนือ จงเชื่อใจ
เคลื่อนทัพ
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะเสด็จ
เชิญเสด็จเลย และแล้วพระองค์โลกละลายรอบเมืองตามด้วยความแค้น หญิงนามนาตยา พร้อมด้วยลามินทร เหตุการณ์ในท้องเรื่อง